สวัสดีเพื่อนชาวโรบอกทุกคนด้วยนะผมครั้งที่แล้วเราก็ไปทำงานโรงแรมแล้วเราก็เจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะผมเจอแต่แบบเรื่องแปลกๆอ่ะวันนี้ผมก็มาสมัครทำงานที่โรงพยาบาลผมดูที่ว่าหวังว่าการทำงานครั้งนี้ก็จะผ่านไปพ้นไปด้วยดีนะครับผมเพราะว่าที่เราทำงานที่ผ่านมาคือแบบเจอแต่เรื่องประหลาดนะผมทั้งออฟฟิศนะผมเจอมนุษย์ต่างดาวโรงแรมก็เจอฆาตกรไล่ฆ่าเราก็รอดมาได้นะผมตอนนี้เราก็กำลังมาทำงานที่โรงพยาบาลนะครับผมก็มาดูกันว่าเราจะเจออะไรไหมนะผมก็ ขอให้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผม คืนที่หนึ่งนะผมการทำงานที่โรงพยาบาล ตอนนี้เราก็จะสมัครเป็น <laughs> พยาบาลนะผมพยาบาลผู้ชายนะผม โอเคมีปืนอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคไม่เอารับโทรศัพท์ก่อนเผื่อมีเคสด่วน
Welcome and congratulations on getting a job at the Robloxian Hospital.
สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะผมที่ได้งาน บ้างเองนะผมในโรง
Patients will arrive soon,
พยาบาลนะครับ
and your job is to help them by giving them what they request.
ผม งานของเราก็คือช่วยเหลือเรื่องต่างๆในโรงพยาบาล นี้นะ
Good luck.
โชคดี โอเคมียา เราน่าจะเป็นแบบผู้ช่วยนะผมไม่ได้ถึงกับเป็นหมอตอนนี้ก็เที่ยงคืน
My stomach hurts. Can I get medicine too?
ต้องการอะไรอะปวดหัวเหรอ ยาเม็ดที่สองไปนะ เม็ดมันเริ่มเลย คนชื่ออะไรอะ
Thanks.
ขอบคุณเอ้าจริงๆคุณต้องมีใบสั่งยานะ โอเคน้ำเต็มเลยเราถูโรงพยาบาลท่านหน่อยนะผมโรงพยาบาลเรา ไม่ใช่โรงพยาบาลเราดิเราต้องทำความสะอาด แต่เราแต่งชุดแบบเหมือนหมอเลยนะ แต่เราไม่ใช่หมออะดิประเด็น โอเคมีตู้กดน้ำด้วยนะ แต่ว่ามี <laughs> กดเราได้เลือดเพิ่มมาไม่เอาไม่มีตังค์ โอเคถูน้ำก่อนเดี๋ยว คนมาใช้บริการลื่นนะครับผมคนไข้ลื่น คนนี้อีกแล้วอะ
My stomach hurts. Can I get medicine too?
ต้องการอะไร แล้วแบบเราดูหน้าตาเขามันเขาแบบว่า ลึกลับอะคือแบบไม่น่าไว้วางใจใช่กับไม่รู้ว่าใช่กับคน ที่แล้วหรือเปล่านะว่า ที่แบบ
My stomach hurts.
รู้อยู่ กำลังคุย
Can I get medicine too?
แม่ ปวดท้องเหรอ ยาเม็ดที่สอง กินไป
Thanks.
ขอบคุณครับโชคดีครับผม แต่คุณ
Breaking news.
ข่าว ด่วน
Multiple local residents have reported seeing an unknown entity.
Resident
It is believed to be dangerous around humans.
เกิดอะไร เรื่องอันตราย
If you think you saw this entity, call 911 immediately and hide.
มี บุคคล อันตรายนะผม ถ้าคุณพบเห็นโปรดโทร911 Accident Incident เจอเรื่องดีอีกแล้วฉันหวังว่า อุ้ยอยู่ข้างนอกก่อน เราอุ้ยตกใจหมดเลยเราควรจะอยู่ที่นี่
My head hurts. Give me medicine one.
ยังไงปวด หัวเหรอ ปวดหัวโอเคเดี๋ยวยาเม็ดที่หนึ่งไปให้ เม็ดไปเริ่มเลย ปวดหัวก็ไป
Thanks.
นอนนะเพื่อน โรงพยาบาล
My stomach hurts.
อะไร ปวดอะไรอีก
Can I get medicine too?
ยาเม็ดที่สองปวดท้องเหรอ ไป กินไปปวดอะไรก็กินไปยาพาราเซตามอลรักษาทุกโรค
Thanks.
เราควรจะทำความสะอาดห้องน้ำนะ อุ้ย แมงสาบปีเตอร์โอ้โหผมกลัวมากเลยปีเตอร์ เหยียบปีเตอร์อุ้ยปีเตอร์น่ากลัวว่ะ ไม่ค่อยชอบเลยอะทุกคน ผมกลัวมันแรง เสียงอะไร เสียงอะไรก็ What happened เกิดอะไรขึ้น กระจกแตกนะครับผม ใครปาอะไรเข้ามาหรือเปล่า โอเคซ่อมก่อน เอา
My head hurts.
คุณเดิมนี่
Give me medicine one.
ปวดหัวเห รอ ปวดหัวเหรอ ผมว่าคุณควรจะเข้าไปตรวจกับหมอหน่อยนะแต่ว่าตอนคืนนี้หมอเขายังไม่อยู่อ่ะ
Thanks.
ห้อง เอาคนเดิมไปแล้ว
My throat hurts.
ปวดอะไรอีกอะ
I'll take medicine 3.
ปวดอะไรมึงก็ปวดอะไรก็เอาไปเถอะนะครับผม ยาพารารักษาทุกโรค
Thanks.
ห้องนี้คืนที่สองแล้วครับผมโอเคคืนแรกไม่มีอะไรมีแค่กระจกแตก นะครับ คืนที่สองว่าจะทำงานด้วยความราบรื่นนะ นี่น่ามีอะไรแบบ หนักมากมายเอาโอ เคครับ
My stomach hurts.
ปวดท้องอีก แล้วไปกินอะไร
Can I get medicine too?
มา กินพิซซ่าหรือเปล่าโอเคไป
Thanks.
เราก็คอยจ่ายยาให้
My stomach hurts. Can I get medicine too?
เอาไปไม่มีใครไปเอายาหมายเลข3เลยเอาไปยาพารารักษาทุกโรค
Thanks.
เสียงนาฬิกาเขาเดิน ต้องทิ้งขยะนะผม โอเคเอาถังขยะไปทิ้ง มองซ้ายมองขวามีรถไหม ไม่มีนะ โอเคเอาโอ้เข้ามาพอดีเลย
My stomach hurts.
โอเคครับ
Can I get medicine too?
ย้ายเขาไป
Thanks.
Citizens are reporting that the entity continues to terrorize people.
ข่าวด่วนอีกแล้ว มีคนพบเห็น เหรอ
Multiple murder incidents have been tied to this entity.
ฆาตกรนะ ผม
It is very aggressive. You should not approach it at any cost.
Murder มีการฆาตกรรมเหรอหรืออะไรสักอย่าง เฮ้ยตกใจหมดบ้าเอ้ย
My stomach hurts. Can I get medicine too?
โอเค เอาไป ยาพารารักษาทุกโรค
Thanks.
อ่านข่าวด่วนไม่ทันเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
My throat hurts.
เฮ้ย
I'll take medicine 3.
เราจะให้ยาเขาดีไหม ยาพารารักษาทุกโรค เอาไปครับผมป่วยเป็นอะไรก็ช่างนะผมกินยาพารา ไป
Thanks.
ต้องทำความสะอาดพื้น อีกแล้วพื้นมันสกปรกนะ เราเป็น คนดูแลกะดึกนี่มัน งานมันมีแต่งานแปลกๆนะ มีแต่เรื่องราวอะไรก็ไม่รู้ โอเคกวาดถูซะหน่อย สกปรกหมดเลยอ่ะ ให้ตายสิ โอเค คนเดิมอีกแล้ว
My throat hurts. I'll take medicine 3.
คนเดิมอีกแล้วเหรอ อ๋ออีกแป๊บนึงนะครับผม โอเคเอาไป
Thanks. My stomach hurts.
คอมึงเป็นอะไรเอาไม่ใช่
Can I get medicine too?
ปวดท้อง ไม้กวาดไหมเอาไปยาพารา
Thanks.
เป็นงานที่น่าเบื่อเหมือนกันนะแต่ว่าก็โอเคไม่เจอเรื่องอะไร
My throat hurts.
โอเค
I'll take medicine 3.
เอาไปยาพารารักษาทุกโรค
Thanks.
นกมาจากไหนอะ อีกา ตายเหอะ เอ้ย กำลังจะออกไปข้างนอกทุกคน เจอใครไม่รู้อยู่ตรงหน้าต่าง เอาสไม่กล้าไปเลย ผมจะออกไปข้างนอกอ่ะผมจะไปที่ขยะข้างนอกนี่ก็จริงแต่ว่า มันดักรอผมแล้วอะทุกคนโอ้โหทำไงดีเนี่ย ไปดีไหม มันไปแล้ว มันดักรอผม ไปกลับดีกว่า
My throat hurts. I'll take medicine 3.
อ๋อติดเดินติดรถ เดิน รถคันนี้ขับได้ไหมอะเผื่อเราใช้แบบ รู้สึกว่าเราเจอ อะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้
My throat hurts.
รู้อยู่กำลังจ่ายยาให้เพื่อน
I'll take medicine 3. Thanks.
โอเคคืนที่สามเมื่อกี้เราเจอแล้วคืนที่สองเราเจอแล้วคืนที่สามไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
My head hurts.
ต่อไปยาที่หนึ่งปวดหัว
Give me medicine 1.
ยาพารา
Thanks.
สวัสดีครับ
My stomach hurts.
ท้องเหรอ
Can I get medicine too?
เอาไป
Thanks.
เสียงหนู โอ้โหหนูเต็มห้องเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาเลย หนูเต็มห้องอ่ะมันต้องจัดการกับหนูก่อน โอ้โห แล้วแบบมันเยอะมาก โอ้ยหนูเยอะเกิน นี่โรงพยาบาลมันเขตปลอดเชื้อนะมีแต่เชื้อโรค ต้องทำความสะอาดนะผม เราต้องทำรักษาโรงพยาบาลให้สะอาดอยู่เสมอ เดี๋ยวตัวนึง โอเค ดีครับ
My head hurts.
บนหัวแล้วครับ
Give me medicine 1.
ยาพารา เอาไป
Thanks.
ข่าวอะไรเนี่ย
The entity is still on the loose. Many mass murders have occurred and law enforcement has not been able to locate it.
ฆาตกร เกี่ยวกับฆาตกรนะผมเกี่ยวกับการฆาตกรรมมาแหละ
It appears to roam around hospital areas, so if you live near one, please try to find somewhere safe for now.
มีโลอยู่ ใน พื้นที่ของเราเหรอ อยู่ในโรงพยาบาลรอบๆโรงพยาบาลเอ้า
My head hurts. Give me medicine 1.
อยู่รอบๆโรงพยาบาลด้วยมันบอกว่าอยู่แถวนี้นะครับผม รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วปืน
Thanks.
เสียงอะไรอ่ะ
My stomach hurts.
โอ้
Can I get medicine too?
เมื่อกี้ ไม่ ได้ยินเสียงเหรอ ผมต้องไปดูซะหน่อยแล้วนะ
Thanks.
ขอดูก่อน ห้องนี้พอ เสียงอะไรอ่ะ คนเคาะห้องเหรอ ฮอตลัน ทำความสะอาดก่อน บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย ใครมาเขียนอะไรเล่นที่โรงพยาบาล น่ากลัวนะรู้ไหม เราเอาไฟฉายมาด้วยดีกว่า โอเค วิ วัด
My throat hurts.
ใส่เราอ่อนเพลีย
I'll take medicine 3.
อ่อนเพลียมากเกินไปนะเห็นภาพหลอนอะตายเหอะ เดี๋ยวเราเก็บเอายาให้มันก่อน นึงนะครับ โอเค
Thanks.
เราอาจจะอ่อนเพลียตอนนี้ก็แบบดึกมากแล้วอ่ะ
My stomach hurts. Can I get medicine too?
โอเคครับผม โอเค คนนี้เขาดูแบบ แปลกๆนะ
Thanks. My head hurts. Give me medicine 1.
โอเคเอาไป
Thanks.
What ไฟดับ ตายสิ ไฟดับ ผมไม่อยากออกไปข้างนอกเลยอะ มีใครปะเนี่ย ต้องออกไปดูข้างนอกนะผม ทางนี้แล้วกัน รู้สึกโคตรไม่ปลอดภัย แล้วมันอยู่ไกลโคตรเลยอ่ะทุกคน ไม่ตายสิ เครื่องปั่นไฟ เฮ้ย เสียงอะไร ไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยมันตามมาแล้ว ฆาตกร ต้องเข้าหลบข้างใน บ้าเอ้ย เจออีกแล้วเนี่ย ตายสิ เฮ้ย ตกใจหมดไอ้เชี่ย
My stomach hurts.
คนไข้เปิดประตูเข้ามาแม่งตกใจเลย
Can I get medicine too?
ผมตกใจจริงเมื่อกี้ ออกไป
Thanks.
โอเคคืนที่4เมื่อกี้เราโดนไล่นะผมจากบุคคลปริศนา ทำความสะอาดก่อน โอเคถูพื้น โอ้สกปรกมากเลยโรงพยาบาลเรา ถูไป โคตรสกปรก หวังว่า จะไม่เจออะไรอีกนะ
My throat hurts.
โอเคโอเคครับผม
I'll take medicine 3.
อุ้ยหยิบผิดขอโทษ เอาไป
Thanks.
เวลาก็ค่อยเดิน เอ้า
My head hurts. Give me medicine 1.
รู้สึกว่าคุณเอายาไปแล้วนะเมื่อกี้ ไปอีก มาบ่อยเหมือนกันนะครับคืนนี้
Thanks. My stomach hurts.
โอเคหมายเลข2
Can I get medicine too?
เอาไปครับ
Thanks.
ไม่เป็นไรครับผม
It is safe now.
เฮ้ย
The entity is gone. It is no longer a threat.
What
You may roam as you wish.
คืออะไร ที่ทีวีนี่เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
My head hurts.
ว่าเฮ้ยที่นี่รู้สึกไม่ ปลอดภัยแล้วสิ
Give me medicine 1.
ต้องเตรียมพร้อมนะ รู้สึกว่า
Thanks.
สถานที่ที่เราทำงานที่นี่จะไม่ปลอดภัย
My stomach hurts. Can I get medicine too?
โอเค เราต้องผ่านคืนนี้ให้ได้
Thanks.
อะไรอ่ะ อุ้ย ตู้พัง หมายความว่ายังไงอ่ะ อาจรู้สึกเหนื่อยเหรอ ว่าจะเหนื่อยไปก็ได้ ตายเหอะ เราต้อง ใช้คอมพิวเตอร์ โอ้คอมพิวเตอร์เปิดนานมาก
My head hurts.
โอ้คนไข้ก็แบบมาแบบไม่หยุดอะ
Give me medicine 1.
ยังเจอเรื่องประหลาดอยู่ โอเค เราเป็น
Thanks.
พยาบาลที่ดี
My throat hurts. I'll take medicine 3.
โอเคเกี่ยวกับคอเหรอเอาไปยาพารารักษาทุกโรค
Thanks.
เราน่าจะผ่านคืนนี้ไปได้นะ
My stomach hurts. Can I get medicine too?
เอารีบเอาไปรีบเอาไปรีบเอาไป
Thanks.
เอาถังขยะไปทิ้งโอ้โหไม่ค่อยอยากเอาไปทิ้งเลยว่ะ มันอยู่ไกลอ่ะมันไม่ไกลหรอกแต่ว่าแบบ เอาไปทิ้งรีบๆกลับเข้าไปดีกว่า รีบกลับเข้าไปในโรงพยาบาลดีกว่าเฮ้ย What เกิดอะไรขึ้นพระเจ้า ตายสิ เราต้อง เอาปืนแล้วก็โทรหา911ด่วนเลย โอเคเราต้องหาโอ้โหเอาค้อนทำอะไร งัดตู้เซฟเอาปืน ต้องโทรหาตำรวจด่วนๆด่วนมากๆ
I am heading to Robloxian Hospital.
เฮ้ย
Will you run or hide?
คุณจะวิ่งหรือว่าหนี แอบหรือหนีเหรอ ตายสิทำไงดีวะมีเวลาอีกไม่กี่วิ ถ้าเราหนีเราก็ขึ้นรถพยาบาล แต่ผมจะไม่หนี ผมจะแอบ12วิ10วิ9วิ8วิ7 6เราจะต้องปกป้อง ผู้คน แอบในห้องน้ำ โอเคเราเลือกที่จะไม่หนีนะผม มีคนเคาะประตู โอ้โหเรารอดเฉย นะผม เราแอบ แทนการหนีนะครับผมก็ใครอยากรู้ว่าถ้าขึ้นรถพยาบาลหนีจะเป็นยังไงก็ตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไปละบ๊ายบาย